แต่ของพลเมืองโต้กลับวันนี้เป็นวันที่ 19 นะครับ ที่พวกเราได้ร่วมแรงร่วมใจ ยืนหยัดทำกิจกรรมยืนหยุดขังรอบที่ 3 นะครับ เพื่อเรียกร้องสิทธิการประกันตัวให้กับผู้ต้องขังทางการเมือง ที่แสดงออกถึงสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญจำนวน 11 รายนะครับ คดีกำลังอยู่ในชั้นสอบสวน 9 รายนะครับ แต่ไม่ได้รับสิทธิการประกันตัวแล้ว และ 2 รายนะครับ ตัดสินแล้วแต่คดียังไม่ถึงที่สุดนะครับ โดยมี2 รายประกาศอดอาหารประท้วงแล้วนะครับ คือทานตะวันโตตุลานนท์ อดอาหารมาแล้ว 36 วัน และโสพลสุรฤทธิ์ธำรง อดอาหารมาแล้ว 22 วันนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ไพศาลจันปานนะครับ เจ้าของความคิด ที่ทำกิจกรรมเดินหยุดขัง และชวนพวกเรามานะครับ มีเพื่อนๆหลายกลุ่มหลายเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมืองหรือคนส.นะครับ เครือข่ายต่อต้านกฎหมายการรวมกลุ่มของประชาชนนะครับ No MPO Bill มีกลุ่มทะลุฟ้านะครับ มีอาสาสมัครจากวีโวมาช่วยการจัดการจราจร และมีหน่วยปฐมพยาบาล FAV 53 นะครับ ของพี่หวานนะครับ มาช่วย ดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความปลอดภัยนะครับ ขอขอบคุณไว้ณที่นี้รวม ทั้งกลุ่มอื่นๆที่อาจจะไม่ได้พูดถึงนะครับ วันนี้มีข่าวเพื่อนเรานะครับมาอัปเดตให้ฟังนะครับ วันนี้อัยการสั่งฟ้องพรกฉุกเฉิน4นักศึกษาจากกิจกรรมเชียงใหม่จะไม่ทนตู่ ตั้งแต่ปี 63 นะครับ มีจำเลยทั้งหมด 4 คนนะครับศาลให้ปล่อยตัวระหว่างพิจารณาคดีโดยไม่ต้องวางหลักประกัน ช่วงสายนะครับ มีรายงานว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจ คุกคามจับกุมตัวแนวร่วมฟันเฟืองอาชีวะนครสวรรค์2 รายไปสอบสวน ที่สภ.นครสวรรค์นะครับ จนช่วงบ่าย ก็ปล่อยตัวออกมาโดยไม่แจ้งข้อหานะครับ ขณะที่ทนายยังไม่ทราบเลยว่า ใช้อำนาจใดๆนะครับ ในการควบคุมตัวไปสอบถาม และทั้งสองยังถูกตำรวจ นำโทรศัพท์มือถือไปตรวจสอบด้วยนะครับ วันนี้เวลา 14 นาฬิกาศาลอาญากรุงเทพใต้มีนัดฟังคำสั่ง คำร้องขออนุญาตเดินทางออกนอกราชอาณาจักรของสิทธินีจาง พิพิธนวกิจนะครับ ในคดี 26 ตุลาไปสถานทูตเยอรมัน ซึ่งจัดโดยกลุ่มคณะราษฎร จนกระทั่งช่วงบ่ายนะครับ ศาลมีคำสั่งไม่อนุญาตให้สุทธินีซึ่งจะเดินทางไปศึกษาต่อ นะครับ ที่เยอรมันโดยบอกว่าต้องตั้งผู้กำกับดูแลที่เยอรมันเสียก่อนนะครับ วันนี้นะครับที่ศาลจังหวัดสงขลามีนัดตรวจพยานคดีของเมนูข้อหา ม.112 นะครับจากการปราศัยในการชุมนุมม็อบ30 พฤศจิกามาหาดใหญ่ และวันนี้นะครับศาลมีนัดอ่านคำสั่งต่อสัญญาประกันของเบญจา ใน2คดีนะครับ ของม.112 ซึ่งถ้าศาลไม่ต่อสัญญานะครับเบญจาก็จะกลับเข้าเรือนจำในวันนี้ จนกระทั่งเวลา 15.30 น.นะครับ ศาลมีคำสั่ง ให้ต่อสัญญาประกันของเบญจาถึง 31 พฤษภาคมปีหน้านะครับ 2566 น้องก็ยังมีอิสระอยู่ข้างนอกภายใต้ เงื่อนไขจำกัดนะครับคือห้ามออกนอกเคหสถานตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกานะครับ ต้องมารายงานตัวต่อศาลทุก2 เดือน นะครับ รวมถึงปฏิบัติตามคำสั่งปล่อยตัวชั่วคราวอื่นๆด้วยนะครับ ส่วนเกตโสพลนะครับหลังจากอดอาหารเข้าสู่วันที่ 22 ทนายมีบันทึกเยี่ยมไว้ว่าเกตน้ำหนักลดลง 5 กิโลกรัมนะครับเริ่มมีอาการวูบ ส่วนเจ้าตัวกังวลเรื่องสอบใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบโรคศิลป สาขารังสีเทคนิคที่กำลังจะถึงนะครับ ถ้าสอบไม่ทันเกตต้องไปสอบปีหน้าแล้วก็ไม่สามารถหางานทำได้นะครับ วันนี้นะครับที่ขอนแก่นศาลขอนแก่นสืบพยานคดีม.112 กรณีที่ว่ากรใส่เสื้อเราหมดศรัทธาสถาบันกษัตริย์แล้วนะครับ ซึ่งระหว่างสืบพยานศาลสั่งห้ามจดบันทึก ส่วนระหว่างพักเที่ยงนะครับคุณทิวากร ได้ออกมายืนทำกิจกรรมยืนหยุดขังที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยขอนแก่น เรียกร้องให้ตะวันได้รับสิทธิการประกันตัวเช่นเดียวกับเขานะครับ โดยมีนักกิจกรรมจากขอนแก่นมาร่วมยืนด้วย สำหรับอาการของตะวันนะครับ ทานตะวันตัวตุลานนท์ทนายได้บันทึกการเข้าเยี่ยมไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ว่า เธอบอกการนั่งคุยพูดได้ ไม่ได้แปลว่าเธอแข็งแรงหรือร่างกายปกติ เพียงแต่ไม่ได้ออกแรงจึงไม่ได้ล้มลง เธอยอมรับว่าร่างกายไม่ไหวมานานแล้ว หน้ามืดวันละหลายรอบแม้เพียงขยับตัว ความดันต่ำลงมาก คิดอะไรไม่ค่อยออกไม่มีน้ำตาลเลี้ยงสมอง เมื่อวานเช้า เธอหมดแรงเพลียจึงต้องมีคนพยุงจังหวะไปหาหมอ ตอนสายๆมีอาการปวดท้องด้วยนะครับ ตอนนี้ตะวันกินนมเพียงวันละ1 กล่อง และ พวกของเหลวเช่นน้ำนะครับ และน้ำหวานระหว่างรอผลการประกันตัว ในนี้มีพี่หมอ คอยติดตามดูแลอาการตะวันอย่างดีนะครับเธอบอก แต่ตะวันบอกว่าที่บอกว่า หนูยังแข็งแรงเป็นปกตินี้ มันไม่ใช่นะครับอยากให้ราชทัณฑ์พูดความจริงออกมานะครับพรุ่งนี้จะมีการไต่สวนฝากขังประกันเป็นตะวันเป็นผลัดต่อไปนะครับ ใครที่สะดวกก็เรียนเชิญที่ศาลอาญารัชดานะครับ เข้ามาฟังการไต่สวน นะครับแล้วก็ทราบว่าวันนี้จะมีเพื่อนๆนอนเฝ้ารอตะวันอยู่ที่นี่ด้วยนะครับถ้าใครสะดวกก็เป็นกำลังใจให้กัน หรือจะไปร่วมม็อบนะครับ ต่อต้านกฎหมายรวมกลุ่มประชาชนที่หน้ายูเอ็นก็ได้นะครับ ส่วนสุดท้ายนี้นะครับ เชิญทุกท่านหันหน้าเข้าหาศาลอาญานะครับ ชู3 นิ้วให้สุดแขนนะครับแสดงเจตนารมณ์ของเราเป็นเสียงสี่คำดังๆว่าปล่อยเพื่อนเราปล่อยผู้บริสุทธิ์คืนสิทธิการประกันตัว ยกเลิก112 3 ครั้งพร้อมกันครับ1 2 3
17:54 น.คุณพันศักดิ์ศรีเทพจากเพจพลเมืองโต้กลับก็ได้กล่าวสรุปในส่วนการจบของกิจกรรมยืนหยุดขังซึ่งปกติก็จะยืนอยู่บริเวณลานอากงหน้าศาลฎีกาตรงข้ามสนามราษฎรนะคะแต่วันนี้ก็มาได้ร่วมกับในส่วนของการเดินหยุดขังซึ่งมาจากเรือนจำคลองเปรมมายังศาลอาญารัชดาแล้วก็ย้ายที่ยืนมาที่นี่ ในวันนี้ค่ะก็ได้เสร็จสิ้นลงในส่วนของกิจกรรมแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามเป็นเพื่อนกันกับเพจข่าวพลังมดค่ะ